ถ้าคุณเป็นคนที่สนิทกับผมจะรู้ว่าผมเป็นคนพูดไม่เก่งเลยนะครับ ยิ่งให้พูดต่อหน้ากล้องนี่ทำไม่ได้เลย แล้วทำไมผมถึงหาญกล้ามาทำช่วงคุยกับจอนได้ยังไง ซึ่งเอาจริงๆนี่ก็ทำมาใกล้จะครบ สามสิบ ตอนแล้วนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเพราะผมมีครูดีครับ ถ้าคุณอยากเป็นครีเอเตอร์ระดับท็อป นี่คือโอกาสที่คุณรอคอยครับ iCreator Camp Gen สอง Presented by Sony กลับมาแล้วนะครับ มี หนึ่งร้อย ที่นั่งที่ฟรีสำหรับครีเอเตอร์ที่อยาก upskill สร้างคอนเทนต์ให้ปัง แล้วก็ก้าวสู่ระดับมืออาชีพนะครับ กับแคมป์สุดเข้มข้นที่รวมกูรูตัวจริงของวงการ คำถามก็คือคุณพร้อมหรือยังครับที่จะก้าวไปสู่อีกระดับ นี่คือ ห้า สัปดาห์ที่จะเปลี่ยนมุมมองการทำคอนเทนต์ของคุณไปตลอดกาลเลยนะครับ โดย week แรกจะเป็นการปลดล็อกไอเดีย Storytelling and Creativity ให้แตกต่างนะครับ และ week ที่ สอง จะเป็นการยกระดับการออกแบบด้วย Design and Visual week สาม จะเป็นการเจาะลึกการผลิตคอนเทนต์ให้เหมาะกับทุกแพลตฟอร์ม week ที่ สี่ จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างแบรนด์และปั้นตัวเองให้เป็นที่รู้จักครับ และ week สุดท้าย week ที่ ห้า จะเป็นการประกาศผู้ชนะและก้าวสู่โอกาสครั้งใหญ่ เพราะว่าคุณจะได้เรียนกับครีเอเตอร์ตัวจริงที่ประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับ ได้สร้าง connection ใหม่ๆกับเพื่อนร่วมวงการ แถมยังได้รับใบ certificate และสิทธิ์ขึ้นเวที iCreator Conference พร้อมกับลุ้นโอกาสที่จะได้ทำงานกับแบรนด์ดังๆ และของรางวัลมากมายนะครับ ขอบอกเลยว่านี่คือโอกาสที่คุณไม่ควรพลาดนะครับ เพราะว่าที่นั่งมีแค่ หนึ่งร้อย คนเท่านั้น ต้องรีบสมัครเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะปิดรับสมัครในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้แล้ว รายละเอียดลงทะเบียนคลิกตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ของดีแบบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด